ร่างกฎหมายขยายเพดานหนี้ผ่านสภาสหรัฐแล้ว gold spot ยืน 1,960 ได้ ระยะสั้นกลับมาดูดีเป้าต่อไป 1,975 ดอลลาร์แต่ต้องระวังตัวเลข Nonfarm ในคืนพรุ่งนี้ สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldaround.com goldaround วันนี้ 1 มิถุนายนนะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยข่าวร้อนๆของวันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกัน แต่ก่อนอื่นรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆ ของ Go Around เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ก่อนจะไปดูเรื่องราวภาพรวมเกี่ยวกับทองคำเรามาดู ผลมติร่างกฎหมายพรบความรับผิดชอบทางการคลังนะครับ ซึ่งล่าสุดสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐมีมติ ผ่านร่างกฎหมายดังกล่าวแล้วนะครับ ด้วยคะแนน 314 ต่อ 117 เสียง หลังจากนี้จะส่งต่อเข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสภาในคืนวันศุกร์หากได้รับความเห็นชอบก็จะส่งต่อให้ประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามเป็นกฎหมายเพื่อให้มีผลบังคับใช้ ต่อไป ซึ่งกระบวนการทั้งหมดจะต้องเสร็จสิ้นก่อนเส้นตายวันที่ 5 มิถุนายนนี้ โดยทาง Shining Gold ระบุว่าราคาทองคำได้แรงส่งเชิงบวกจากความแตกแยกในสภาสหรัฐก่อนที่ จะมีการโหวตกฎหมายดังกล่าวนะครับ หลังนายเควินแมคคาร์ธีและก็นายประธานาธิบดีโจไบเดนได้เคลียร์อุปสรรคต่างๆในสภานะครับ แต่ทางสมาชิกของรีพับลิกันเองก็ไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่ามองว่านายเควินแมคคาร์ธีเนี่ยได้ยอมอ่อนข้อต่อประธานาธิบดีไบเดนเพื่อแลกเปลี่ยนกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในงบประมาณแทนที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ตามที่มีการตกลงกันไว้ในก่อนหน้านี้นะครับ ด้านสำนักงบประมาณแห่งสภาคองเกรสคาดการณ์ว่ายอดขาดดุลงบประมาณของสหรัฐจะลดลงราว 1.5 ล้านล้านดอลลาร์ในช่วง 10 ปีข้างหน้า หากร่างกฎหมายขยายเพดานหนี้ผ่านความเห็นชอบจากสภาคองเกรส และก็มีผลบังคับใช้ทางกฎหมาย ในที่สุดเรื่องนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์นะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะเกิดปัญหาวุ่นวายตามมา โดยที่ราคา gold spot ในช่วงเช้าของวันนี้ก็ไม่ได้มีท่าทีตอบสนองต่อผลโหวตมากนะครับ ต้องมาดูว่า ในช่วงค่ำที่ตลาดอเมริกาเปิดราคาจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไร เรามาดูภาพรวมราคา gold spot เมื่อวานนี้ปิดเดือนพฤษภาคมนะครับ ราคาก็ปิดตลาดแดนบวกวันที่ 2 ติดต่อกันโดยบวกขึ้นมา 3 ดอลลาร์ ราคาได้ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ 1,974 ดอลลาร์ก่อนจะปิดตลาดที่ 1,962 ดอลลาร์ โดยได้แรงหนุนจาก bond yield สหรัฐที่ปรับตัวลดลงสู่ระดับ 3.669% แต่การปรับขึ้นของราคาทองคำก็มีกรอบจำกัดนะครับ เพราะถูกกดดันจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นเช่นกัน เพราะว่าตัวเลขเปิดรับสมัครงานเดือนเมษายนของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้น 358,000 ตำแหน่งนะครับ เป็น 10.1 ล้านตำแหน่งสวนทางกับนักวิเคราะห์ที่คาดว่าจะลดลงสู่ 9.375 ล้านตำแหน่งนะครับหลังจากที่ตัวเลขนี้ได้มีการปรับลดลงติดต่อกัน 3 เดือนมาแล้วนะครับทำให้นักลงทุนคาดว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ 13 แล้วก็ 14 มิถุนายนนี้นะครับโดยจากข้อมูลของ Fed Watch 2 ของ CME Group ก็ระบุว่านักลงทุนให้น้ำหนักถึง 66.4% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% สู่ระดับ 5.25 ถึง 5.50% และให้น้ำหนักเพียงแค่ 33.6% ที่เฟดจะยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ 5 ถึง 5.25% นะครับส่วนคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยการจ้างงานภาคเอกชนทั่วไปเดือนพฤษภาคมของ ADP นะครับตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 173,000 ตำแหน่งจากที่เพิ่มขึ้น 296,000 ตำแหน่งในเดือนเมษายนก็ลดลงนะครับขณะที่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานในสัปดาห์ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 7,000 รายสู่ระดับ 236,000 รายก็ตัวเลขการจ้างงานตัวเลขตัวว่างงานเนี่ยก็ยังคงผันผวนไปมานะครับต้องจับตาดูว่ามันจะเป็นไปอย่างที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันหรือเปล่าขณะที่ดัชนี PMI ภาคการผลิตโดย ISM ตลาดคาดว่าจะลดลงสู่ระดับ 47 จากที่เดือนเมษายนอยู่ที่ระดับ 47.1 นะครับมาดูมุมมองการลงทุนของสินค้าทองคำในประเทศทางวอลล์สตรีทมองว่าหลังจากที่ราคาทองคำ spot นะครับทะลุ 1,960 ดอลลาร์ซึ่งเป็นแนวต้านของเส้น trend line ได้ทำให้เกิดสัญญาณซื้อทางเทคนิคระยะสั้นนะครับแล้วก็มีโอกาสจะปรับขึ้นได้ต่อและถ้ายังสามารถยืนเหนือ 1,960 ดอลลาร์ทองคำมีแนวต้านสำคัญที่ 1,975 ดอลลาร์ทางนี้อาจระวังแรงเทขายที่แนวต้านดังกล่าวนะครับรวมทั้งถ้าหากตัวเลขตลาดแรงงานสหรัฐออกมาแข็งแกร่งกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำคาดว่าอยู่ที่ประมาณ 1,940 ถึง 1,975 ส่วนแนวรับระยะสั้นอยู่ที่ 1,950 แล้วก็ 1,940 ดอลลาร์ซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ย100 วันนะครับขณะที่ SCD Gold แนะกลยุทธ์การลงทุนว่าสัปดาห์นี้ราคาทองคำยืน 1,960 ดอลลาร์ได้ให้ทยอยเข้าซื้อนะครับในช่วงที่ราคาย่อตัวสั้นๆคาดว่าราคาทองคำจะพยายามตั้งฐานเพื่อ rebound ขึ้นไปทดสอบที่ 1,985 ถึง 2,000 ดอลลาร์อีกครั้งแต่จุดเปลี่ยนในเดือนใหม่ก็คือการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดครั้งสุดท้ายดัชนีเงินเฟ้อวิกฤตธนาคารตลอดจนความตึงเครียดในยูเครนทั้งนี้ทาง SCG Gold ให้แนวรับ spot ไว้ที่ 1,950 กับ 1,930 นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,985 และก็ 2,000 ดอลลาร์ขณะที่ทองคำแท่ง 96.5 แนวรับอยู่ที่ 32,050 แล้วก็ 31,950 แนวต้านอยู่ที่ 32,400 แล้วก็ 32,500 บาทปิดท้ายที่ GCAP Gold ครับในกรณีการลงทุนวันนี้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นกลับมายืนบวกได้โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการร่วงลงของ bond yield นะครับโดย GCAP Gold ให้แนวต้านที่ 1,973 1,978 1,983 ส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,954 1,949 แล้วก็ 1,944 ดอลลาร์ปิดท้ายที่ราคาทองคำ 96.5 เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแลกบวกเพิ่มขึ้นมา50 บาทนะครับทำให้ราคาขายออกอยู่ที่ 32,250 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 2,150 บาทคำนวณจากค่าเงินบาทที่ 34.68 บาทต่อดอลลาร์และนี่ก็คือข้อมูลที่ทาง GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆผมพูดคุยกับนักวิเคราะห์ของทางออสซิลิสไปดูมุมมองกันว่าเปิดเดือนใหม่ขึ้นมาแล้วราคาทองคำจะไปทางไหนรอฟังกันนะครับก่อนจากการขอบคุณบริษัทค้าทองคำรายใหญ่เมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัทชายนิ่งโกล bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลจิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกจำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดบริษัทเล่งหงจำกัดบริษัท จีแคปโกจำกัดแล้วก็บริษัทฮั่วเซ่งเฮงคอมโมดิทัซจำกัดขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ